เทวาจลา พละวิสเม
เนียงเห็นคือเขาบ่
ยกะคันธปนา ครับ โดยรอบนี้นี่จะเดินโดยรอบ รอบ เชิญครับ
ธูปอะไร
ถูกไม่รู้
ธูปใบไข่นะครับ
ไหน
นี่ไงครับ
โอ้มีธูปเสี่ยงด้วยเหรอ
ครับครับนี่แหละนี่นี่จะให้โชคดีแล้ว
นี่ธูปใบไข่จะให้โชคองค์ปราสาทศรีขอรภูมินี่แหละ
ค่ะ
ปราสาทสี
และในขณะนี้นะคะ
จะได้แล้ว
ได้เวลาอันสมควร
ยังยัง
ต้องรอสักครู่กับธูปเสี่ยง
แล้วนะคะ
อ่า
มาดูครับนี่
นี้เรา
ได้แล้วบ่
ครับ
ตัวใดตัวใด
นี่อยู่ทางนี้นี่
ตัวใด
สี่ห้าหนึ่ง
ก็มันเจยโ
สี่ห้าหนึ่ง
เนี่ยมาดูนี่
ม
สี่
มาถ่าย
สี่ห้าหนึ่ง
กาติปเตียนสักสังเน
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
เรามันจ้า
ผลเลขธูปใบไข่
ส
ของ
ดูใบไข่แล้วนะ
าธุ
อืม
นี่จะถ่ายด้วย
สาธุสาธุสักเหกาเมจารุเป
สี่ห้าหนึ่ง
วิริสิขรตติจันตะเล
ถ่ายแล้วลงไลน์เลยครับถ่ายเลยครับกำลังชัดเจนอันนี้ สี่ห้าหนึ่ง
วิ
อืม
มา
นี่ใช่ไหมนี่นี่นี่ดูในโทรศัพท์ก็ได้นะคุณครู
เออ อีหลีวะนี่ ใช่
เนี่ย
จะคาเมต
เห็นไหม
ครับ
โร
ดูโทรศัพท์ก็ได้นี่สี่ห้าหนึ่งเลย
วันนะคหะเนเคหะวัตถุ
อืม
มิ เหตุเต เทวาจลา พละวิสเม
เนียงเห็นคือเขาบ่
ยกะคันธปนา ตโล
เห็นเหมือนผมไหม
อะยามพะทันตา
เห็นตัวไหน เป็นสี่หรือเป็นหกหก
สี่
ธร
ห้าหนึ่ง
ร
ฮะ
สี่ห้าหนึ่ง
มัสวนกาโล
สี่ห้าหนึ่ง
หรือจะเป็นเจ็ดก็ได้นะนี่
อาย ม
ฮะ
ถ้ามันตีลังกาก็เป็นเจ็ดแต่ก็สี่อ่ะสี่ห้าหนึ่ง
ต
สี่ห้าหนึ่งเลยเนาะ
อืม
เออก็สี่ห้าหนึ่งแหละเพราะว่าเลขมันลงมาดิ
สี่ห้าหนึ่งเลย
โอ้ยก็ได้ได้
สวยริน รุดฤทธา ปีอำปีอาสรมสวยรินจังหวัดสุรินทร์ บ้านรับเตียดโมปี อำเภอศรีขอรภูมิ ประกอบกิจ ประกาศองค์การ บวงสรวงทั้งหลาย เพื่ออัญเชิญออยมุกเกิดอิสาไสหนึ่งกิจ การที่ โกนเจ้า คอน เขตที่คอยภูมิถึงอำเภอเนี้ เมียนจ่าเอกปรเมศจันแสง คอนเขตสีขอรภูมิตรอกเส้นนะ รวมร้อย เนี่ยปัญชัยสืบสังปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่ นายกเทศมนตรีตำบลศรีขอรภูมิรวมตรอย หัวหน้าส่วนราชการถึงอ้อถึงหลายถึงพ่อถึงไตร
น่ะ
ស្រុកបាន ម្ចាស់ សេក
ชัดมากเลยเนี่ย
อืม
อย่าสั้นวะ
ស្វ័យ សូម អញ្ជើញរាប់
สี่
ห้า
ទទួល
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
គ្រឿងសង្វើយ បានទៅនេះ
อุ้ยชัดจริงๆอ่ะ
ហ
ชัดจริงเลยนะดูอ่ะ
ើយ ផេ បរម
อือฮึ
ីអោយកិច្ចការដែលកូនចៅទាំងអស់ ទាំងឡាយ បានធ្វើ ដោយសេច ក្តីជាល្អដោយ សេចក្តី គោរពនេះ
สี่ห้าหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะ สี่ห้าหนึ่งนะครับผลไม้ที่
អោយ សម្រេច
ผลไม้ครับนี่
อ่า ที่
ផុត
ให้โชค
บวงสรวง
ដោយ សេចក្តី
ให้โชค
จุดธูป
ជាល្អ
นะครับ
ไว้ មាន មក គ្រួសារ
คือเลขจุดธูปไอ้ไข่เนาะรูปรูปธูปไอ้ไข่ธูปไอ้ไข่ที่จุดบนผลไม้นะครับที่มาบวงสรวง
ไว้ មានភ័យ អន្តរាយ មិនថាតែភ័យ
องค์ปราสาทศรีขอรภูมินะครับคุณผู้ชมนะครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันเด้อสำหรับเลขตัวนี้นะครับ
តាំង ចោ កន្ទុ លើ មនុស្ស ដទ ៃ សូមឲ្យ សម្រេច ជាល្អ ដែលបាន ជោគជ័យ
สี่ ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งนะฮะ
ឲ្យ ប្រទី